ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติม วิตามินข่าว
สวัสดีครับวันนี้พี่ซุปและวิตามินข่าวนำเสนอต่อเนื่องเรื่องการรู้เท่าทันโทรทัศน์ครับในจอหรือนอกจอ เลียนแบบหรือเรียนรู้ดูแล้วเชื่อหรือตั้งคำถามอย่างไหนดีกว่าครับ
อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า หา ใช้สลิงแขวน กว่าซุปเปอร์แมนจะบินได้ ในจอจะเก่งมันง่ายนอกจอเก่งได้ต้องฝึกจริงจัง
พี่ซุปครับ
ครับ
เมื่อเช้านะครับผู้ดูจากทีวีอะครับพระเอกนี่สุดยอดมากเลยครับ
ครับ
สู้ชนะทุกคนเลยครับ
ครับ
พระเอกเนี่ยสามารถโดดขึ้นหลังคาบ้านมัดนักเตะทุกคนตัวปลิวไปหมดเลยอะครับ
โอ้โหพระเอกในทีวีแข็งแรงมากหักเหล็กงอ โอ้สุดแรงสุดแรง พระเอกในทีวีกระโดดขึ้นหลังคา
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยไม่ขึ้นแล้วอะครับ
พระเอกในทีวีเสียหลักล้มลงไปกระเด้งตัวขึ้นมาได้ครับ
ขาหลัง เฮ้ย มันไม่ขึ้นแล้วครับพี่ซุป
พื้นแตกเลยพวกเอ้ย
พี่ซุปคะในจอมันสนุกค่ะแต่ถ้าเราเอาไปทำตามมันจะเศร้ามากค่ะ
อ้าวแล้วอย่างที่เวลาเราเห็นพระเอกเขาบินได้ครับบินฟิวฟิวเลยอ่ะ
อันนั้นก็เกินจริงค่ะลองคิดดูนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราบินไม่ได้และเราเป็นลูกแล้วเราจะบินได้ยังไงล่ะคะ
เออจริง
อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า หา เลียนแบบดารา แต่งตัวแต่งหน้าตามอยู่ ความจริง เราควรเรียนรู้ดีกว่าเลียนแบบดารา
พี่ซุปครับ
ครับ
ผู้รู้วิธีการเป็นซุปตาเกาหลีแล้วครับ
เอาทำยังไงครับ
ผมไปดูแบบจากซุปตาเคป๊อปเกาหลีมาครับ
ต้องทำไงลูก
ต้องเรื่องผมนะคะต้องผมต้องตั้งครับอย่างนี้เลยครับนี่ฮะ
โอ้โห ซุปตามาเองเลย
ใช่ครับ
แค่เป็นซุปตาแล้วเหรอครับ
ยังครับต้องเสื้อผ้าต้องรัดๆติ้วๆโชว์กล้ามครับโชว์กล้ามโชว์กล้ามฮะ
อ๋อโชว์กล้ามโชว์กล้ามแล้วเราจะรัดติ้วยังไงครับภูติ้ว
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
โอ้โห
เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
นี่เกินติ้วไปเป็นปลิ้นเลยนะลูกนะ
ครับครับครับ
พี่ซุปคะถ้าพี่ซุปอยากเก่งเหมือนดารานักร้องนักกีฬาหนูมีวิธีค่ะ
ยังไงครับน้องคนดี
เราต้องอย่าดูเขาตอนนี้ค่ะแล้วก็ต้องศึกษาเขาตั้งแต่ต้นค่ะถ้าเราอ่านหนังสือวันละหลายๆชั่วโมงนะคะก็เหมือนกับดารานักร้องนี่แหละค่ะที่ฝึกซ้อมวันละหลายๆชั่วโมงค่ะ
เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเรียนรู้ไม่เลียนแบบครับ
อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า หา อันโน้นก็ใช้ดี ส่วนอันนี้ใช้ประจำจะเชื่อตามหรือตั้งคำถามใช้สติก่อนใช้สตังค์
พี่ซุปครับมีโฆษณาหนึ่งนะครับเหมาะกับพี่ซุปมากเลยนะครับ
โฆษณาอะไรครับปู
ครีมลดความเหี่ยวย่นภายใน2 สัปดาห์ครับ
2 สัปดาห์ลดความเหี่ยวย่น
ครับ
พี่ต้องใช้แล้วเหรอ
ใช่ครับเนี่ยครับโอ้โห โอ้โหเนี่ย ตรงนี้ก็เหี่ยวตรงนี้ก็ย่นนะเนี่ยครับโหตึงไม่ตึงเลยนะครับ
น้องภูครับพี่ซุปไม่เชื่อหรอกครับว่าจะมีอะไรมาช่วยเราได้ใน2 สัปดาห์คือคนเรากว่าจะเหี่ยวจะย่นเนี่ยนะครับมัน ใช้เวลาเป็น10 ปีอะ
20ไม่ใช่เหรอ
10 ปี20 ปี30 ปีมันไม่มีทางหรอกครับจะมาลดไปเป็น2 สัปดาห์
โอ้ใช่ครับผมว่าน่าจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับ
พี่ซุปคะรู้คะโฆษณาสร้างมาเพื่อให้เชื่อค่ะ
เพื่อให้เชื่อยังไงอะครับ
ก็คือเชื่อเพื่อให้เราซื้อของของเขาค่ะ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไม่ดูโฆษณาสิครับ
ดูได้ค่ะแต่ต้องดูให้เป็นค่ะ
ดูให้เป็นคือยังไงครับ
ง่ายมากเลยค่ะเราต้องดูอย่างตั้งคำถาม3คำถามค่ะ
1
เชื่อหรือไม่เชื่อ
2
จำเป็นหรือไม่จำเป็น
3
ซื้อหรือไม่ซื้อ
ต้องดูให้เป็นตั้งคำถามให้ได้ครับ
อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า หา
น้องๆครับการดูโทรทัศน์อย่างพอเหมาะเป็นเรื่องที่เราดูได้และควรดูให้เป็นครับถ้าเราสามารถเข้าใจความแตกต่างระหว่างเรื่องในจอกับนอกจอเลือกที่จะเรียนรู้แล้วก็รู้จักตั้งคำถามอย่างนี้ดีกว่าแน่นอนครับติชมรายการชมรายการย้อนหลังและร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆมีสาระทุกสัปดาห์ได้ทาง Facebook ของเราครับพร้อมลุ้นรับเสื้อยืดเสริมภูมิต้านทานจากวิตามินข่าวครับสวัสดีครับ
วิตามินข่าว